อยากรู้ไหมครับว่าคุณกำลังดื้ออินซูลินหรือยัง ภายนอก เป็นปื้นสีน้ำตาลจนถึงสีดำที่คอ ขาหนีบ รักแร้ เรียกว่า acanthosis nigricans 2. รูปร่างน้ำหนักตัวแล้วก็ BMI โดยเช็คที่เส้นรอบวงนะครับ โดยผู้ชายเนี่ยเส้นรอบวงจะอยู่ที่ 90 เซนติเมตร ส่วนผู้หญิงจะอยู่ที่ 80 เซนติเมตร ข้อที่ 3 นะครับ BMI ของคุณมากกว่าหรือเท่ากับ 25 กิโลกรัมต่อตารางเมตร โดยวิธีการคำนวณ BMI นะครับ โดยคุณเอาน้ำหนักของคุณหารด้วยส่วนสูงยกกำลัง 2 ก็จะได้ออกมาครับ การตรวจหาองค์ประกอบในร่างกาย The Body Fat หรือ Visceral Fat โดยเปอร์เซ็นต์ TPF นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ 32 ในผู้หญิง และในคนเอเชียนะครับอยู่ที่มากกว่า 30% โดยเปอร์เซ็นต์ TPF นะครับในผู้ชายจะมากกว่าหรือเท่ากับ 25 และในคนเอเชียนะครับอยู่ที่มากกว่า 25% ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ดูที่ผลเลือดของพวกคุณกัน 1 นะครับ เราจะตรวจระดับอินซูลินในเลือด โดยในสภาวะดื้ออินซูลินนะครับ เบต้าเซลล์ตับอ่อน คุณจะผลิตอินซูลินมากกว่าปกติ โดยในระดับน้ำตาลของคนปกตินะครับอยู่ที่ 70 ถึง 100 กรัมต่อเดซิลิตรนะครับ 2 นะครับ เราจะตรวจสิ่งที่เรียกว่า HOMA IR โดยเราจะเอา fasting insulin คูณกับ fasting blood sugar หารด้วย 405 นะครับ จะได้ค่า HOMA IR ออกมานะครับ ซึ่งถ้าค่ามากกว่า 2.0 ขึ้นไป แสดงว่าคุณกำลังดื้ออินซูลินนะครับ ที่ 3 นะครับเขาเรียกว่าตรวจค่า IR ก็คือว่าตรวจค่าการดื้อ insulin resistance โดยการที่เราตรวจไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL นะครับ โดยถ้าผลของคุณน้อยกว่า 1.5 แสดงว่าคุณมีความไวต่ออินซูลินนะครับ อยู่ในสภาวะที่แข็งแรงอยู่ในโซนสีเขียวยินดีด้วยครับ ถ้าค่าอยู่ที่ 1.5 ถึง 3 แสดงว่าคุณอยู่ในภาวะดื้ออินซูลินนะครับ อันนี้จะอยู่ในโซนสีเหลือง คุณต้องเริ่มระวังตัวแล้วนะ ถ้าค่ามากกว่า 3.0 แสดงว่าคุณกำลังดื้ออินซูลินมากๆแล้วนะครับ ต้องรีบกลับหลังหันเลยนะ เพราะถ้าคุณกลับหลังหันไม่ทันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม มะเร็ง เบาหวาน ความดัน โรคหลอดเลือดต่างๆ ตามมาแน่นอนครับ ถ้าค่าของคุณไตรกลีเซอไรด์เนี่ยหารด้วย HDL เนี่ยปรากฏว่ามันมากกว่า 2.0 นะครับ เขามีงานวิจัยนะครับว่ามันจะพบ LDL ที่เรียกว่า small dense LDL คือ LDL ขนาดเล็ก แล้วพอมันขนาดเล็กเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ มันก็จะมุดเข้าไปในหลอดเลือดของคุณทำให้คุณเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ หลอดเลือด มากกว่า คนที่แบบว่าอยู่ในโซนสีเขียว ซึ่ง LDL จะมีขนาดใหญ่กว่า มันจะมุดได้ยากกว่า ความเสี่ยงก็เลยน้อยกว่าครับ เป็นไงบ้างครับ ตรงกันกี่ข้อทุกคน อยากรู้ทางแก้ที่ตัวเองไม่ต้องดื้ออินซูลิน พิมพ์สนใจมาทางนี้เลยนะครับ